อ่ะพูดถึงเรื่องของอ่า
ครับ ฟุตบอล
ฟุตบอลโลก
บอลโลกกันเลยอ๋อ
รอบคัดเลือก
รอบคัดเลือก
อืม
ของไทยก็เตะด้วยนะ
ใช่
นี่ไทยก็ได้ไปบอลโลกแล้วนะเห็นไหม
ไปได้ไปแล้วนะ
ก็เนี่ย ก็เตะบอลโลกแล้วไง
รอบคัดเลือก
รอบคัดเลือกแต่เป็นรอบคัดเลือกของรอบคัดเลือกอีกที
ไม่ไอบอลโลกที่เขาว่านี่คือรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
เออที่เขาอยากไปเนี่ย
นะฮะ
นะครับอันนี้ก็คัดในรอบสองนะครับที่จะเจอกับทางด้านเวียดนามและก็ไต้หวัน
อื ม ครับ
นะแต่ว่าความเคลื่อนไหวนี่เรามาฝากเป็นระยะระยะนะนะโดยเฉพาะ
อืม ครับ
อาการของเอ่อท่านมุ้ย
ท่านมุ้ย ท่านมุ้ยนี่สร้างหนังแล้วครับ ถ้าเรียกท่านมุ้ยเนี่ยฮะ
<laughs> เจ้ามุ้ย
เออ เจ้ามุ้ยเนี่ย ถ้าเป็นท่าน
ทำไม
ท่านมุ้ยเนี่ยสร้างนเรศวรอวสานหงสาแล้ว
ทำ
นั่นท่านมุ้ย
ทำ อะไร
เออ
<laughs> ทำไมนักฟุตบอลต้องเรียกเจ้านักกีฬาต้องเรียกเจ้า
ไม่เจ้าบางทีมันเรียกไอ้ก็มีแต่มันน่าเกลียดไง
<laughs> เหรอ เหรอ
อ่ะสัง อ่ะ นักกีฬาเนี่ย ถ้าเป็นนักกีฬาพวกเทนนิสพวกอะไรเงี้ยเขาจะไม่เรียกไอ้นำหน้านะ
เออเออ ก็มีมีเจ้าบอลเนี่ย
เจ้าบอลพระดอนแต่ถ้าเป็นนักมวยเนี่ย
เจ้าบอล อ่า
เขาจะมีไอ้เลย
ใช่
เมื่อก่อนเขาไซที่เขาเรียกไอ้ละกันใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าครับ
ไอ้ละ เอ่อ แสนโสภณจิตไม่ไม่มีไม่มี
อ่า
ถ้าชื่อสั้นๆเนี่ยก็จะมีไอ้นำหน้า
อืม อ่า
นักมวยทำไมต้องมีไอ้นำหน้า
<laughs> ก็ไม่รู้
แล้วทำไมนักกีฬาอื่นไม่มีไอ้
ทำไมต้อง นักกีฬาอื่นทำไมต้องเจ้า
เออนะฮะ
ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ ก็แล้วแต่เรียกไง คือคือ
คือก็แปลกๆอืม
คือจริงๆเขาไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะหรอก พวกนักมวยเนี่ยมันเหมือนแบบสนิทชิดเชื้อ
ครับ
คุยกันง่าย
อืม
อ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
ลูกพี่ก็เลยเรียกไอ้เรียกอะไรอย่างนักกีฬาอื่นอย่างพวกเทนนิสพวกอะไรต่างๆเขาก็แบบเป็นกีฬาที่มันคนมีตังค์หน่อยอะนะฮะ
อ่า อืม ครับผม
มันก็เป็นอีกอย่าง
อ่านะฮะถ้าอ่าไม่ใช่ท่านนี่เจ้ามุ้ย
นะ นะฮะเจ้ามุ้ย
เจ้ามุ้ยก็ป่วยป่วยเป็นไข้หวัดสองพันเก้า
นะฮะ โอ้ แล้วหมอเขานับยังไงฮะว่ามันเป็น สองพันเก้า สองพันแปด สองสองพันเก้า
มันเป็น
นี่ก็ราคาจะตกหน่อยนะ เพราะมันเก่ามากแล้วนะ
ไม่ใช่รถยนต์
นะฮะ
ไม่ได้รถเต็นท์
เออฮะ
ก็คือปีที่เชื้อเนี่ยมันเข้ามาในประเทศไทยที่เราเป็นกันเนี่ยเขานับเขานับเขาก็เลยตั้งชื่อ
อ๋อ เป็น สองพันเก้า
อ่าไข้หวัดปีสองพันเก้า
อืมแต่ก็คงรักษาถูกไง เพราะว่ามันหลายปีแล้วอะ
อ่า ใช่เหรอไม่เกี่ยวกัน
ใช่ไหม ถ้ามันเป็นไข้หวัด สองพันสิบห้า นี่แพงโคตรเลยอะ
แต่คือด้วยความที่มันนานแล้วเนี่ยมันมีกรรมวิธีในการรักษา
นะฮะ อืม อ๋อ
ก็ง่ายขึ้น
มี daylight ไหมฮะรุ่น
ไม่
สองพันเก้า
ไม่
น่าจะไม่มี daylight นะ
นี่ก็จะโยงเข้ารถเต็นท์อย่างเดียวเลยไปจัดรายการรถกันไหม
<laughs> ครับ
นะฮะ
อืม
ก็ทำให้รักษาได้นะครับแล้วก็ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติ
ฮะ อ๋อ เขาจะเข้าแคมป์แต่ว่าซิโก้บอกอะไรหยุดเลยเบรกอีดเบรกเลยฮะ
คือเช็คอาการแล้วมันยังมีเชื้อ
คือแบบอย่าพึ่งมันมีเชื้อเดี๋ยวไปติดคนอื่นอีก
อืม
ก็เลยบอกมุ้ย อ่า เข้ากรมมาก่อนดีกว่าไหม
เป็นเป็นเชื้อจีนหรือเป็นอะไร
ไม่ติดเชื้อหวัดสิ
เชื้อโรคอะไรเงี้ยอ่าอ่าอ่า
สองพันเก้า นะฮะ ก็เลย ก็เลยเบรกไว้ก่อน อย่าเพิ่งเข้าเลย
ครับผม นะแล้วก็ยังมีอีกสองสามคนนะครับที่ยัง
นะฮะ ครับ
ไม่ฟิต
อืม
พอที่จะมาอุ่นเครื่องในช่วงเอ่อเกมกลางสัปดาห์เนี่ยมีเกมของเอ่อ
ครับ
เขาเรียกอะไรช่วยครอบครัวโค้ชแท็ก
อ๋อที่ผ่านไปแล้วใช่ไหมอืมอืมอืม
ใช่ครับก็มีเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันก็ยังไม่ฟิตมีโกศินทร์ก็คือสินทวีชัย
ครับ อ่ะ ก็ยังเจ็บ
ก็ยังเจ็บอยู่นะครับเดี๋ยวพวกนี้เนี่ยตัวจริงแน่นอนแหละแต่เดี๋ยวคงคงจะทยอยกลับมา
อืมนะฮะ เจ็บเยอะนะฮะ มีโกศินทร์ มีเจ้ากวินนี่ก็พักยาวเลย
กวินนี่ไม่ได้เล่นแน่นอนอยู่แล้วในในทัวร์นาเมนต์นี้
อาจอาจจะ อาจจะไปนู่นไปช่วงอีกช่วงหนึ่งเพราะว่าไปเจ็บซะเยอะ
อ่า จะมีจะมีโปรแกรมช่วงปลายปี
ครับผม
ซึ่งรู้สึกจะตุลาพฤศจิกาเนี่ยจะคัดบอลโลกอีกทีหนึ่งนะครับ
อื มครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ติดทีมชาติแล้วก็ลงทำการแข่งขันด้วยในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาคือมงคลอ่ามงคลทศไกร
อ่าครับ
นะก็นักเตะของอาร์มี่
อื
นะ
ม
ก็เล่นตำแหน่งปีกนะในทีมชาติเนี่ยนะครับก็จะมีข่าวดีของเขานะจะทำการวิวากันด้วย
ครับ โอ้วิวากับใครฮะ
วิวากับแฟนเขาสิ
อ๋อเหรอฮะ
จะแต่งงานกับใครล่ะ
เหรอฮะ
นะครับแต่ก็จะคาบเกี่ยวใน
อืม ฮะ
ในในการแข่งขันนี้เหมือนกันนะฮะจะแต่งงานในวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองพฤษภาโอ้ยก็เร็วๆนี้แล้วนะฮะ
พฤษภาคมนี้ ใช่ใช่
แล้วเขาแจกการ์ดเราเปล่าเราไม่รู้จักเขานะ
<laughs> เขาก็ไม่รู้จักแล้วก็จะแจกทำไมล่ะ
ไม่ต้องมาแจกการ์ดเรานะเออ
เออโอ้จะเอายอดเหรอ
นะฮะ เจ้ายอดนะโอ้บางคนนี่นะไม่เคยรู้จักกันมาจากไหนเลยเฮ้ยมันแจกการ์ด
<laughs> มาแจกเฉยเลย
บางคนนี่หนักมากเลยนะ
เออ ครับ
ลูกแต่งงาน
เออ
แต่พ่อเอาการ์ดมาแจก
อืม
ลูกแต่งงาน
ครับ
เออเราก็งงๆนะ
ดีนะบางบ้านมีโกนขนโกนขนไฟ
ผมไฟไม่ใช่ขน
เออผมไป
ขนผม
เออก็ยังแจกอ่ะ
เออ อุ้ยโบราณแล้วสมัยนี้ไม่มีแล้ว
<laughs> เออนะ
จริงๆเรื่องแต่งงานมันน่าจะเป็นเรื่องของของของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเนี่ยนะ
ครับก็เป็นคนสนิททำนองนั้น
คือ เออ แล้วก็พ่อแม่นี่ก็ก็จะต้องแบบเออสักสนิทมากๆจริงๆอ่ะ
อ่าอ่า
พี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนพ่อเนี่ยมันไม่น่าจะไปงานแต่งงานลูกเพื่อนอะไรเงี้ยมันงงๆอะนะ
ครับ เออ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  นี่ก็เป็นภาพ
อืม
เอ่อพรีเวดดิ้ง
เหรอฮะ
นะครับ
โอ้สวยงามมากเลยนะ
ก็ถ่ายก็คือเขาพบกัน อ่าผู้หญิงเนี่ยแฟนเขาเนี่ยมาดูฟุตบอล
อืม ครับ อ๋อ
ก็พบกันที่นี่แหละ
มาซื้อตั๋วผี
ไม่ใช่
แล้วก็มงคลก็ไปเจอมงคล
มาเชียร์มาเชียร์เออมาเชียร์มาเชียร์นะครับก็แฟนสาวนี่น้องชมพู่นะครับ
มาเชียร์นะฮะ อืม ครับก็เป็น อ๋อน้องชมพู่อุ้ยเหรอ
กมลา การสมศิลป์
อืมน้องชมพู่นี่ส่วนมากจะสวยทุกคนนะชื่อชมพู่ฮะ
นะคบ ใช่
อืม
ชมพู่ที่ร้อยแปดล้านก็เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว
อืมก็จริงๆพวก อ่าเขาก็บ่นๆกันนะพวกผู้หญิงอะเขาอยากมีงานแต่งอลังการแบบนี้เหมือนกันนะ
อ่า ฮะ แบบไหนแบบชมพู่ชมพู่ดาราเหรอ
ชมพู่ ใช่
ผมว่ามันแล้วแต่คนนะ
อืม
ผู้หญิงบางคนก็ไม่อยากจะต้องแต่งหรูหราเลิศ อลังการงานสร้างขนาดนั้นนะ
อืมอยากแต่งแบบเงียบโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยอยากแต่งแบบเงียบ
ผู้ชายบางทีไม่อยากแต่งเลยครับอยากเข้าโรงแรมเลยทีเดียว
ๆเออ ถ้าอยากก็ใช่ก็เงียบๆแบบพ่อแม่เจ้าสาวก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เหรอ เหรอฮะ
ไม่รู้เงียบพอเปล่าอ่ะ
คือสมัยนี้เนี่ยมันมันถ้าพูดถึงเรื่องของการอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
สมัยนี้คนไทยจะเหมือนฝรั่งขึ้น
อืม
โดยเฉพาะอยู่ด้วยกันก่อนแต่ง
ครับ
ส่วนมากจะเหมือนเป็นการทดลองอยู่ก่อน
รับได้มากขึ้น
เออแล้วเวลาแต่งเนี่ยค่อยว่าอีกทีไม่งั้นเนี่ยแต่งด้วยกันแป๊บเดียว
อืม อืม มันวัดดวงไป
เลิกแล้วเพราะว่าไม่เลิศหรูอลังการงานสร้างขนาดไหนเนี่ย
อืม ครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
แต่มีตังค์เป็นร้อยกว่าล้านงั้นก็แต่งไม่ได้นะถ้าไม่มีสามีอ่ะ
เออใช่
เอ
ก็ไม่เป็นไรครับสมัยนี้เนี่ยผู้ชายกับผู้ชายเขาแต่งกันเองได้ครับเขาไม่ง้อครับ
อะไร โอ้จริงๆเลย
ผู้หญิงเขาก็แต่งกับผู้หญิงเองเขาไม่เคยสนใจเลยครับสมัยนี้มันเป็น
วุ่นวายมากเลย
มันเป็นโลกแบบสมัยใหม่อ่ะ
เสรีเสรี
เสรีรุ่งสว่างเลย
ครับผมนะฮะ
นะฮะ อ่า
อ่ามาดูไฮไลท์ไทยพรีเมียร์ลีกบ้างดีกว่าครับโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ ครับ เหรอ
ในช่วงสุดสัปดาห์มีคู่สนุกสนุกเยอะเลยนะครับ
อ๋อไม่เหมือนกับรายการที่แล้วใช่ไหมไม่เหมือนรายการ Liemingshow ใช่ไหม
เหมือนได้เปลี่ยนคู่
<laughs> โอ้รายการนี้แบบ นี่ครับเปิดบอลมาแล้วครับ
กับบอล
ปุย
บอลมีเกือบมีเท่าไหร่อะเก้าคู่มันก็ต้องแบ่งมา
ยิงเข้าไปแล้วครับทีมอะไรครับเนี่ย
ไปดู คู่แรกแบงคอกยูไนเต็ดวันนี้เอ่อนัดนี้ผมไปอยู่ในสนามด้วยนะครับเจอกับ
อ๋อมีหน้าถึงแพ้แพ้ว่ะ
ท่าเรือชนะสิ
ชนะฮะเจอท่าเรือของคุณแป้งนวลพันธ์
นี่ครับ ครับผม
ท่าเรือรักแป้งมากเป็นยังไงบ้างท่าเรือ
ท่าเรือฟอร์มไม่ดีนะครับแบงคอกนี้กำลังเยี่ยมเลยครับนี่สันวัฒน์เดชมิตรเปิดเข้ามาแล้วเป็นเนี่ยครับดาแกนบอสโควิดนี่มงประตูที่สองนะครับ
อื ม ครับ โอ้โห เหรอฮะ โอ้โห
ไอมาโน่วอลกิ้งกระโดด
อย่างนี้ท่าเรือก็อ่วมสิครับถ้าอย่างนี้
สะใจ สู้ไม่ได้เลยนะเนี้ย
อื
สู้ไม่ได้เลย
ม ครับ
นะครับ
โอ้ท่าเรือนี่ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะ
แฟนๆท่าเรือนี่บ่นอุบเลยแผน
เหรอฮะแม่
ไม่ได้เลย
ตอนสู้ฤดูกาลปีสองปีที่แล้วตะกุกตะขักตะกุกตะขักแต่เล่นดี
ครับ
แต่ปีนี้สปอนเซอร์มาดันเล่นไม่ค่อยดีครับ
ยังใหม่อยู่
เอาโดนใบแดงไปแล้วครับ
ครับ
นะฮะ โดนใบแดงนี่ก็ต้องไปนี่นะ
ไปไหนครับ
เข้ากรมสิฮะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เออโดนใบแดงนี่จะเป็นทหารนะแล้วแต่ว่าจะผัดหนึ่งผัดสองนะฮะ
นี่รายการเราเข้าปีที่สามแล้วยังมาเล่นมุกง่ายๆสองศูนย์
<laughs> แล้วชนะไปเท่าไหร่ล่ะ สองศูนย์พูลสวัสดิ์นะฮะ
นะฮะที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง
ครับ
นะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นที่เขาพองสเตเดียมนะฮะชัยนาทฮอนบิลกับบางกอกกล๊าส
นะ
เอฟ ซี
อือหือ
นี่โค้ชวัง
โค้ชวังนะฮะโค้ชโค้ชพาเลทโค้ชแกนพาเลทวังนะฮะ
เออนะฮะเจอกับบี
อืม
จี บี จี ไม่ใช่นักร้องอังกฤษนะครับ
บี จี นี่ก็เป็นบางกอกกลาสนะฮะ
ครับผม
อืม
นี่
แหมนี่โค้ชหน้าตาแบบใช่ไหมเป็นโค้ชใช่ไหม
ใช่สิครับ
หน้าตานี่แกเหมือนนักมวยเลยไม่น่าเหมือนโค้ชเลย
อืม ครับผม
นะฮะ เป็นไงบ้างคู่นี้
ก็ เปิดฉากมาก็เป็นได้ประตูเร็วเลยครับ
ครับ
ทางด้านชัยนาทได้ประตูออกนำไปก่อนเจ้าบ้านนะครับ
อืมนกใหญ่ใจนาฏ
เปิดฟรีคิกเข้ามาแล้ว
มุยว่าโอ้โหมงแบบมงแบบเจอหลาดเลยครับลูกนี้นะฮะ
มิเชลเมอร์ซี่นะครับ
เข้าไปฮะ
ชาวฝรั่งเศสก็
อืม
มงแบบโล่งๆเลยประกบไม่ดีครับนาทีแรกเลย
ครับผม อืมครับ
นี่ น <laughs> ฤทธิ์ทวีกุลครับมองหน้าเพื่อนเลยมันประกบยังไงวะ
อืมเออ
นะฮะ
ทำหน้าเหวอเหวอ
บีจีตอบโต้กลับมาบ้างนะครับ
ครับ
นะฮะเป็นจังหวะเข้าทำนี่ครับ
แหมจ่ายบอลกันดีมากเลยครับ
จังหวะสุดท้ายเป็นชาตรีฉิมทะเล
มา ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่ง แหมโค้ชแอคเลยครับนะฮะ
ครับ โรดิเกส
ดีครับก็จบไปหนึ่งหนึ่งเอง ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นการแข่งขัน ใครนะ
ที โอ ที เอสซี
ทีโอ ที เอช ซี เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะ
ที่
เจอทีมที่หมูที่สุดในโตต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับ
จ่าฝูงเลยครับ
จ่าฝูงนะฮะ
อ่า
แหมนี่ยังเป็นคู่เก่าเลยนะฮะ
ครับ
อืม เปลี่ยนได้แล้วมั้งฮะ จบแล้วฮะ
<laughs> จังหวะหวาดเสียวมันเยอะ
เอาเป็นคู่ทีโอที ทีโอที กับบุรีรัมย์ดีกว่า
ครับผมก็แข่งกันที่สนามของทีโอทีนะครับย่านแจ้งวัฒนะ
นะฮะ นี่ครับมาแล้วครับ โอ้โห บุรีรัมย์เนี่ยชุดสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ
ครับ
ซื้อชุดนี่คล้ายๆกันเลยนะ ฟ้ากับน้ำเงินนะแต่ว่าน้ำเงินเข้มมากเลย
เอาเหรอ อืม
นะฮะ